ไหนใครเคยเจอคนแบบนี้บ้าง หรือใครเคยมีเพื่อนแบบนี้บ้าง หรือตัวเราเองเคยมีความคิดแบบนี้บ้างไหม อืม วันนี้ครูรุ่งจะมาเล่าเรื่องการดูนิสัยคน การที่จะเข้าใจ หรือเขาเรียกอะไรนะ ที่จะรู้ว่านิสัยของคนคนนั้นเป็นยังไงนะคะ มันดูง่ายๆจากการที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยด้วยกันในระยะเวลาไม่นานนะคะ ใครที่กำลังจะมีแฟนที่คิดว่าโอเค แฟนคนนี้นิสัยเป็นยังไงควรจะคบต่อได้ไหมควรจะไปกันได้ไหมจิตใจเขาเป็นยังไง หรือใครที่กำลังสร้างเพื่อนใหม่ make friend ใหม่นะคะ มาดูว่านิสัยเขาเป็นยังไงนะคะ มันง่ายๆเลยถ้าสมมุตินะคะ ถ้าเราเดินไปด้วยกันครูเคยมีที่ครูจะมาเล่าวันนี้คือครูเคยเจอคนคนหนึ่งนะคะ ที่เรากำลังจะรู้จักกันใหม่ ๆ แล้วเรานะคะ สามารถที่จะตีแล้วก็อะไรบอกตัวเองได้เรื่องของการทัศนคติของเขาเขาคิดยังไงนะคะอ่ะสมมติว่าเราเดินไปด้วยกัน เราเดินไปด้วยกันข้างถนนหรือหน้าร้านค้าหรืออะไรก็ตามตรงไหนก็ตามสักที่หนึ่งแล้วในมือมีขยะ ในมือเขามีขยะ อืม เสร็จแล้วพอเดินผ่านไป เสร็จแล้วเขาวางขยะลงที่พื้น ที่ไม่ใช่ถังขยะนะคะ วางลงที่พื้นนะ แล้วครูบอกเขาว่าอ้าวทำไมขยะไปวางตรงนั้นล่ะ มันไม่ใช่ที่ทิ้งขยะ อืม จุดมันอยู่ตรงนี้ค่ะ จุดอยู่มันอยู่ตรงคำตอบ เขาตอบมาว่า ตรงนี้มันรกอยู่แล้ว ไม่เป็นไรหรอก ตรงนี้มันรกอยู่แล้ว ไม่เป็นไรหรอก ทิ้งเพิ่มอีกสักชิ้นไม่เป็นไรนะคะ คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรในคำตอบไหม อืม ตรงนี้มันรกอยู่แล้ว ทิ้งเพิ่มไม่เป็นไรหรอก ความหมายก็คือนะคะ เอ่อ มันเหมือนประมาณให้ครูคิดนะ ให้ครูคิดนะลองคิดตาม ในกรณีของคนที่มีความคิดแบบนี้ เรื่องทิ้งขยะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยก็จริง มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ขยะชิ้นเดียววางลงไม่เป็นไร ถุงถุงพลาสติกชิ้นเดียว แต่ว่าถ้ามันเป็นขนมปัง หรือว่าเป็นน้ำอะไรที่เทลงครูไม่ว่านะคะครูไม่ว่า เพราะถือว่าเราแปลเข้าใจได้ว่าน้ำเดี๋ยวมันก็ละลาย ขนมปังเดี๋ยวมันก็ละลาย แต่ถุงพลาสติกพร้อมขยะที่มันละลายไม่ได้นั้นน่ะ วางลงแบบนั้นแล้วบอกว่า เพิ่มอีกสักชิ้นไม่เป็นไรหรอก ไหนๆมันก็เละอยู่แล้วนะคะ ความหมายก็คือทัศนคติแบบนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไปเจอ เจอคนที่เขาลำบากอยู่แล้ว คุณนึกภาพตามนะ นี่คือกรณีที่มันใหญ่ขึ้นกว่าการเพิ่มขยะลงไปในกองนั้นนะคะ ความหมายคือถ้าเจอคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ คนกำลังจะลำบาก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาบอกว่าถ้าเราจะกระทืบซ้ำไม่เป็นไรหรอก เพราะเขาเจ็บมาแล้ว เรากระทืบซ้ำทุกคนจะเป็นอะไรไป หรือไม่ก็เขากำลังจะตายอยู่แล้วฆ่าเขาให้ตายซะเลย ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะไหนๆเขาก็แย่อยู่แล้ว รู้สึกยังไงกับกับความคิดแบบนี้คะครูอาจจะคิดไปไกลเพราะว่านี่คือสิ่งที่ครูคิดว่าเมื่อเพราะว่าครูให้ความสำคัญกับความคิดและและจิตใต้สำนึกจิตใจสำคัญในเมื่อเขาบอกว่า มันเละอยู่แล้วอ่ะทิ้งเพิ่มไม่เป็นไรหรอกนะคะความหมายของครูก็คือนะคะในเมื่อคุณไม่สามารถที่จะช่วยเขาเก็บขยะตรงนั้นได้ไม่สามารถที่จะทำความสะอาดตรงนั้นได้คุณก็อย่าไปเพิ่มภาระให้เขา คุณอย่าไปเพิ่มเอาขยะในมือของคุณไปเพิ่มให้เขา ความหมายเดียวกันในสิ่งที่ใหญ่ขึ้นเมื่อคุณเห็นคนเดือดร้อนคนลำบาก คุณช่วยเหลือเขาไม่ได้คุณก็แค่อย่าไปซ้ำเติมเขาแค่เดินหนีไปจากไปไม่ต้องไปซ้ำเติมเขาจะมีคนมาช่วยเขาหรือไม่มันเป็นอีกส่วนหนึ่ง นะคะนี่คือสิ่งที่สำหรับครูคิดนะคะคนอื่นนะลองคิดลองคิดตามดูนะเรื่องขยะในมือเป็นสิ่งเล็กๆแต่ถ้าในกรณีเดียวกันถ้าเขาใช้ชีวิตแบบนี้บ่อยๆและบ่อยๆและบ่อยๆมันจะกลายเป็นความคุ้นชินนะคะเมื่อวันหนึ่งเขาเจอคนอื่นที่ลำบากเดือดร้อนอยู่เขาอาจจะบอกได้ว่า เนี่ยเขาก็เดือดร้อนอยู่แล้วนะเราซ้ำไปอีกหน่อยจะเป็นอะไรไปเพราะว่า ในกรณีเหมือนขยะนะคะโอเคฝากไว้ให้สำหรับทุกคนคิดที่กำลังคิดจะมีเพื่อนใหม่จะมีแฟนที่จะอยู่กับกันไปนานๆให้ดูสมองให้ดูความคิดให้ดูทัศนคติดีๆนะคะว่าเราจะอยู่แบบนั้น ไปนานๆกับคนที่มีทัศนคติแบบนี้โอเคหรือเปล่า